ถ้าวันหนึ่งคนที่คุณรักที่สุดตายจากไป แต่กลับปรากฏตัวอีกครั้งในร่างเงาที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ คุณจะยังกล้ายืนมองไหม หญิงชราคนนี้ ถูกลูกแท้ๆปฏิเสธไม่ให้เข้าบ้าน แต่กลับได้เจอเด็กปริศนาคนหนึ่ง และคืนเดียวกันนั้น เธอได้ยินเสียงของเขา คนที่ตายไปนานแล้ว ดังขึ้นจากมุมมืดของบ้านเก่า สิ่งที่ตามมา คือเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ และตอนจบ มันจะทำให้คุณขนลุกทั้งตัว ค่ำนะ ลมเยพะ ใบไม้สาหลายบนเท้าหญิชราทีเดอเดียวดา เธอสูดหายลาย กลิ่นฟุละเอียลอยลอปะปนกลิ่นดินชี้ เธอเคาะเคาะประตูบ้าแผ่วๆหวังได้นอนอาไตหลัดคืนนะ แต่เสียงลูชายก็ระผ่าออกมา แข็งกระโดก สระแอมาผมให้พไมผมมีชีของผม หัวใจเธอเหมือถูบีจะแหลกไปเสียแผ่ว โลกเงียลงในพริเอ เธอหันหลัดออกมา เสียงรองเท้ากระทบพื้นทีละก้า เหมือนทุกก้าวถลายลงเหวหรือมือ ไฟถนนส่อสลัว แสงกระพริบเหมือนเล่ชีเธอให้โดดียิ่งขึ ขณะเดินผ่านตรอกแคบ เธอได้ยินเสียงเด็กร้องแผ่วๆ เหมือนลอยมากัดสายลมเยะ เธอหยุด มือสะเละ สายตากวาดมองเถาเงา กองผู้ผู้หนึกลุกไหว เสียงเดะร้อเบา ขะหนาว หญิงชรารู้สึกรางสาดึนวิ่งพาหลัด หัวใจเต้ระที เหมือนบางอย่างในอากาศกำลังจ้อฟเธอ เธอค่อยๆยื่นมือไปแตะผ่า ปลายนิ้วเจอผิวน้อออกแปลกประหลา จนเธอเต้าสูดลมหายใจแรงๆ เธออุเดขึ แม่แขนสั่นเละ แต่ก็โอบไว้แน่น ลมกลางคืนนเย็ดจนชา แต่ในอ้อแขนเธอกระอ่ออุ่นอย่างไม่คา เธอพาเด็กและไปบ้าไม้เก่าๆที่เธออายุ สุดถนนมืดสนิท ยกเว้นแสงไฟเสาเดียดีที่สอบไปช่วงๆ ทุกก้าเหมือนมีเงาบางอย่าเดิกลักมา ไล่ตาม จ้อง จับตาเธอกัดเดในอ้อแขน และทันใดนะ เสียงบางอย่างก็ดังขื่อจากความมืดด้า เหมือนไออับชื้นปนกลิ่นสนิมเก่าลอยมาตามลม เสียงนะ ทำเอาหญิงชราหยุดนิ่ง ปลายเท้าชะงักเหมือนโดนดูไวด้วยสายลมดำทึบ เธอหันขวับ ตาพร่าเละ แสงไฟกระพริบสองที เหมือนจะดับลงทุเมื่อลมพัดผ่ามา เสียงฝีเท้าเบาๆ กรอบแกรบ เหมือนอะไรบางอย่าเหยียบเศษแก้วบนพื้นเปียกชื้อ เด่นในอ้อแขนขยับตัว นิ้วเล็จับเสื้อเธอแน่น สระแอมากลัว เสียงเบาจนแทได้ยิน หัวใจเธอเต้นถี่ ดังตุบๆในหู กลบรอบตัวจนหม เธอรีบก้าเดิน เกือบจะไปวิ่ง ลมเยชนใบหน้า กลิ่นสาบอับๆเหมือนมาจากหลัดเธอกล้าเข้มคือทุกวินา ไฟถนนดันงะอีกดวง เหลือเพียงแสงส้มมัวมัว สอบบนผนังตึกแตกไปทางยาว เหมือนเงามืดกำลังเอื้อมมาถือหลังเธอ ขณะกำลังจะถึงประตูบ้าไม้เก่า เสียงน้าก็ดังใกล้ขึ ใกล้จนเธอแทรูสึนมาหายใจอับอับรดต้นคอ เธอรีบไขประตู มือสั่นจนกุญแจหลุดสองครัด หัวใจสปายทัดเท้า ทันทีทีประตูเปิด เธอพาเด็กเข้าไป ปิดประตูดังปะ และยืนพิงไว้ หอบหายใจเหมือนเพ้อออกจากเหวลึก ภายในบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงจันหลอดช่องไม้แตก พาดไปเส้นเงินบนพื้นเก่าๆลอยทับหนังเหมือนฟูเงินเคลื่อนไหวช้าๆเด่นในอ้อแขนอุ้ย หน้าเอ็นซบไหล่เธอ แต่ทันใดนะ หญิงชราก็รู้สึกบางอย่าง เยะ สั่น คล้ายลมหายใจที่ไม่ใช่ของเด็ก อยู่ตรงขา หลัง ไล่ลงจนถึงเอว เธอแขะเป็นหิ ไม่กล้าหัน ไม่กล้าขยับ แม้แต่ปลายนิ้ว ลมหายใจนั้นค่อยๆดังขึ ชัดขึ ชิดขึ เหมือนใครบางคน ยี่อยู่ในบ้ามืดทึบนัน และกำลังโน้มเข้ามาหาเธอจากด้านหลัด ลมหายใจเย็นนะ ชิดจนต้นคอเธอชา ผิวหนังลุกสู้เหมือนไฟฟ้าแล่นผ่าน เดะในอ้อแขนขยับ เงยหน้าเละ กระซิบเบาๆมีคึงยือยู่ หญิงชรากลืนน้ำลายฝืด เสียงแก๊กเบาๆเหมือนไม้พื้นลั่นใต้ฝีเท้าใครบางคอ ดังจากมุมบ้า ช้า หนัก มั่นคงเกินไปทีจะไปเสียงหนูหรือแมลง เธอสูดหายใจ รวบแรงสุดท้าย หมุนตัวกลับอย่างไว แต่ในมุมนั้น มีเพียงความมืดข้น หนาแน่นจนเหมือนหมึกดำเกาะผนัง เธอขยับถอย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะพังออกมา กลิ่นสนิมแหลมแหลมลอยฟุ้งเข้าจมูก รุนแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนมีเหล็กเก่าฝัดอยู่ในบ้านมานาน เสียงฝีเท้ากรอบแกรบดังอีกครัด คราวนั้นใกล้กว่าเดิม ใกล้จนพื้นไม้ใต้เท้าเธอสวายเล็บ เดะในแขนสัน ดวงตากลมโตเบิกว่า มองเลยไปข้างละเธอ ไม่กระพริบ ไม่พูด เหมือนเห็นบางอย่าง ที่ไม่ควรเห็น หญิงชราพยายามขยับ แต่ขาแขะ เหมือนมีมือเยะจับข้อเท้าไว้ไม่ให้หนี เธอหอบหายใจ ควันลมหายใจสีขาวจางๆลอยออกมา ทั้งทีในบ้าไม่ได้หนาวถึงขนาดนะ แล้วเสียงแผ่วๆเหมือนคนกระซิบจากละหูเธอ ก็ดังขึ ชัดเจน ยาว ลากเสียงเหมือนลื่นผ่านอากาศหนักอึ้ง ลูกขออังเอช หญิงชราตัวแข็ง เลือดในกายวาบ และก่อนเธอจะทันขยับ เงามืดในมุมนั้น ก็ขยับตัว ทีละนิ้ว ทีละเงา เหมือนกำลังคืบเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นทุกก้าว เงามืดคืบเขา ช้า หนา เหมือนละอองควันดำไหลไปตามพื้นไม้ทีลั่นแผ่วๆหญิงชราถอยหลัง หลังชนผนังเย็ดจนสะดุ้ง กลิ่นอับเหมือนผ้าชื้นสะสมมานาน ตีขึ้นมาแรงจนแสบจมูก เด็กในอ้อแขนกระชับเสื้อเธอแรงขึ ดวงตาไม่กระพริบ จ้องเงานั้นเหมือนสะกด ลมหายใจหนักๆของเงามืด ดังขึ้น ใกล้ขึ้น แผ่วลากเหมือนลมหายใจคนแก่ แต่ลึก หนา จนพื้นสั่นตามจังหวะเสียง หญิงชรารู้ว่าต้องขยับ ต้องออกจากตรงนั้น แต่ขากลับชา ปลายนิ้วมือเยะ เหมือนไม่ใช่ของตัวเอง เธอสูดลมหายใจเข้าแรง แล้วฝืนก้าหนึ่งก้าสั้นๆแต่ก้ารู้สึกเหมือนเหยียบลงบนอะไรนุ่มๆยวบ จนต้องรีบดึงเท้ากลับ เงามืดหยุดนิ่ง เหมือนกำลังฟัง เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเธอเต้นตุบๆแสงจันหลอดช่องไม้เข้ามาเพิ่มอีกเส้น พาดลงบนพื้น และในเส้นแสงแคบนะ หญิงชราเห็นบางอย่าง เหมือนปลายนิ้ว เรียวยาวผิดรูป โผล่ออกมาแตะขอบแสง ปลายนิ้วรูดไหลบนพื้นช้าๆเสียงครืดเบาๆทำเอาหลังเธอยบาดขึ้นอัตโนมัติ เด็กตัวน้อยในแขนกระซิบ เสียงสัตว์ สั่น เขารู้ว่ามาแล้ว หญิงชรากัดฟัน พยายามยกขาอีกครัด แต่ทันใดนั้น เงามืดขยับพรวด เร็ว ยาว เหมือนเท้าไม้ดำพุ่งเข้ามาทีพื้นใกล้เท้าเธอ เธอร้องในคอ รีบถอยจนหลังแทชนประตูภายในอีกบาน ไม้สั่น ฝุ่นปลิวขึ้นเป็นเส้นในแสงจันทร์ เงามืดหยุดตรงปลายเท้าเธอ ปลายนิ้วที่บิดผิดรูปค่อยๆชี้ขึ้น ชี้มาที่หน้าอกเธอ ที่มีเด็กในแขนแน่นอยู่ แล้วเสียงกระซิบหนักๆก็กดลงมาอีกครัด เหมือนผ่านกำแพงทึบเข้าหูโดยตรง เขาคือลูขอ ของเอส หญิงชราตาเบิกว่า หายใจสะดุด อกแน่นเหมือนโดนบีบ เพราะคำนั้น ไม่ใช่เสียงขู่ ไม่ใช่เสียงไล่ มันคือเสียงที่เธอจำได้ดี แม้ผ่านไปนานหลายปี เสียงนั้น ใช่เลย โทนแหบต่ำที่เธอจำฝังใจ เหมือนเสียงชายที่เธอเคยรัก และเคยสูญเสียไปในคืนฝนกระหน่ำหัวใจเธอเต้นแรงจนอึดอัด มือเยะ ปากสั่น ความทรงจำแล่นกลับมาเหมือนภาพแตกๆฉายสลับกันเร็วเกินไป เงามืดสั่นไหว เหมือนกำลังพยายามดันตัวออกจากความทึบนั้น ทีละข้อ ทีละนิ้ว เหมือนมนุษย์รูปรางแหวกม่านหมึก หญิงชรากอดเดะแน่น รู้สึกได้ถึงลมหายใจเดะร้อนเผา ต่างจากความเย็นเฉียบที่ลอยมาจากเงานั้น เธอพึมพำเสียงแผ่ว แท้ได้ยินเอง ไม่ใช่ไม่ใช่เธอเธอหายสระไม้มาลายไปแล ทันใดนั้น เงามืดกระตุก เหมือนคำของเธอทำให้มันขยับแรง พื้นไม้สะเทือนเละ ฝุ่นร่วงพลูจากคือเพดา ปลายนิ้วดำๆเหล่านั้น เลื่อนชี้จากอกเธอ ไปที่ใบหน้าเด็กตัวน้อยในแขน หญิงชราตกใจ ยกมือกั้นโดยไม่รู้ตัว อย่าเขาไม่เกียกะ แต่ก่อนคำสุดท้ายจะหลุด เด็กในอ้อแขนก็เปล่งเสียงเบา เหมือนละเมอ แต่ชัด แหลม แปลกจนเธอขนลุกสู้ พอ เงามืดหยุดนิ่ง เหมือนโลกทั้งห้องหยุดหมุน ลมหายใจรอบตัวดับวูบ เหลือเพียงเสียงชีเต้นในหู หญิงชราหันมองหน้าเด็ก และเห็นบางอย่าง ที่ทำให้เธอขาแทขาดกำลัง แสงจันทร์ส่องกระทบดวงตาเด็ก เป็นวูบสั้นๆแต่พอให้เห็นประกายสีเดียวกันกับ เขา คนที่เธอสูญเสีย คนที่ไม่ควรกลับมาในโลกนี้ ไม่ใช่แบบนี้ เด็กยิ้มเล็บ ริมฝีปากซีด กระซิบอ่ออีกครัด ราวกับคำนั้นมีไว้ให้เงามืดเพียงผู้เดียว พออายุนี เงามืดสั่นแรง เหมือนกำลังดิ้น เหมือนกำลังถูกดึงกลับ หรือถูกบังคับให้เผยตัว หญิงชรากัดฟัน ชิดหลังกับประตู กอดเดะแน่นจนแขนชา ในขณะนั้น บางอย่างก็เริ่มโผล่ออกจากเงาดำ ทีละส่วน ทีละเงา รูปทรงที่เธอจำได้ดีเกินไป จนหัวใจเหมือนหยุดเต้น เธอเห็นโครงร่างที่ค่อยๆผุดออกมาจากความมืด ไหล่กว้า ลำตัวยาว ท่วงทางเหมือนคน แต่มือ ยังคงเป็นนิ้วยาวผิดรูปแห้งกรังเหมือนไม้ตาย แสงจันทร์สะท้อนบนใบหน้าเงานั้น ทีละเสี้ยว ทีละส่วน จนเห็นโครงหน้าเรียบซีคล้ายใบหน้าเดิมที่เธอคุ แต่บิดเบี้ยวราวกับถูกกระชากออกจากอีกโลก หญิงชราหายใจติดขัด เสียงแผ่วหลุดออกมา ไม่ไม่ใช่เธอเธอจากสระไม้มาลายไปแล แต่เงานักลับยือตัว ชิดเข้ามา ช้า หนัก เย็นราวกับลมหายใจตายซาก ดวงตาดำลึกของมันมองตรงมาที่เธอ จนเธอรู้สึกเหมือนจิตตัวเองถูกดึงเข้าไปทีละน้อย เด็กในแขนขยับ ยื่นมือน้อแต่อกเธอเบาๆเหมือนปลอบ แต่เสียงที่ออกจากปากเล็กๆนั้น กลับทำเอาหญิงชราน้ำตารื้น สระแอมาเขามาหาเพราะเรา หญิงชราสถาน หัวใจปั่นป่วน คำพูดผิดรูปของเด็กเหมือนรู้บางอย่างที่เธอไม่เคยเล่า เงามืดโผล่ออกมาจนเกือบเต็มลำตัว ผิวซีดคล้ำแตกร้าวเป็นเส้น เหมือนคนที่เดินทางผ่านไฟความหนาวและความตายมาพร้อมกัน มันยื่นมือผิดรูปออกมา ปลายนิ้วแทบแตะปลายเท้าเธอ หญิงชราพูดออกมาแทบไม่ไปคำทอทำไมมาแบบนี้ เงานั้นสั่นไหว เหมือนกำลังสื่อสาร เหมือนจะพูด แต่เสียงที่หลุดออกมา กลับกลืนหายไปกับอากาศหนักทึบ เด็กในแขนเงยหน้ามองเงานั้น ดวงตาวาววับในเงาจันทร์ แล้วพูดต่อ ช้า ชัด คล้ายเป็นการแปลความหมายเด็กเข้าใจเอง เพราะเขาไม่เคยทิ้งสระแอมา หญิงชราน้ำตาไหล หัวใจบีบแน่น ทั้งหวาด ทั้งเจ็บ ทั้งคิดถึงจนแทหายใจไม่ออก แต่ก่อนเธอจะได้พูด เงานักลับก้มหน้าลง ใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงเสียดของลมหายใจที่ไม่ใช่คน แล้ว มันค่อยๆยื่นหน้าออกจากความมืด เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใต้ ดวงตาคู่นั้น ลึก ดำ แต่มีประกายบางอย่างที่เธอคุ้นเกอไป ประกายเดียวกับคืนนั้น คืนที่เขาจากเธอไป และก่อนเธอจะทันได้ตั้งตัว เงานักยับริมฝีปาก ปริแตกเป็นเส้น และเปล่งเสียงที่ทำเอาเธอเข่าอ่อนทั้งสองข้าง เสียงที่เธอเคยเฝ้าฝันถึง แต่ไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชาตินี้ เสียงนั้นหลุดออกมา แตกพร่า แต่ชัดจนหัวใจเธอแทหยุดเต้น อภัยให้ด้วย หญิงชราน้ำตาไหลพราก เสียงคุ้นเคยที่เธอเคยรอ กลับมาในรูปร่างที่ไม่ควรเป๊ะ เธอสะหัว พึมพำตอบ ฉันไม่เคยโกรธเธอเลยสระไม้มาลายใจ เงามืดหยุดนิ่ง ราวกับคำนันคลายบางอย่างในตัวมัน รอยแตกบนผิวซีดค่อยๆจาง เงาหนาเริ่มบางลง เหมือนละอองควันถูกลมพัดเบาๆเดะในแขนยิ้มอ่อ เอ็นหน้าซบไหล่เธอ กระซิบช้า เขารอคำนันนานมา หญิงชรากอดเดะแน่นขึ้น เหมือนกล้าแรงจากแขนอ่อนล้า แสงจันทีลอดช่องไม้ ส่อแรงขึ้น ทาบลงบนเงาในย่างอ่อนโยน ไม่หลอน ไม่กดทับ เหมือนแสงกำลังปล่อยเขาให้หลุดพ้น ใบหน้าบิดเบี้ยวค่อยๆคลายรูป กลายไปเขาหน้าเดิม อ่อนโยน นิ่งสงบ อย่างที่เธอจำได้ในวันสุดท้ายที่ได้กอดกัน เขามองเธอ ไม่มีเสียง มีเพียงสายตาขอโทษที่เธอรู้ทันที หญิงชราพึมพำ น้ำเสียงสั่น ไปเถ ไปที่ควรไป ฉันขอให้เธอสงบ เงามืดยืนนิ่ง แล้วค่อยๆสลาย ร่างซีแตกกระจายไปฟุละเอีย ลอยขึ้น แผ่ว เบา หายไปในแสงจันทีลอดรูไม้ เด็กในแขนเงยหน้ามอง ดวงตาฉายแสงอบอุ่น เหมือนรับรู้ว่าทุกอย่าง จบลงแล หญิงชรานั่งพิงผนัง หอบ แต่น้ำหนักในอกที่อัดมานาน ค่อยๆเบาขึ เช้าแดดแรกลอดเข้ามา อุ่น นิ่ง ต่างจากความเย็นทีเกาะกายเมื่อคืน เด็กตัวน้อยลุกขึ้น จับมือเธอ ยิ้มกว้า สระแอมาเราไปกันเถอะไปเริ่มไหมน หญิงชราเก็บน้ำตา ยิ้มบางๆลูบผมเด็กอย่างเอ็นดู ประตูบ้าเปิดออก แสงเช้ากระทบใบหน้าเธอ อบอุ่นจนเหมือนปลดปล่อยชีวิตเก่าออกจากอก เธอก้าวออกไป พร้อมเด็กที่เธอเลี้ยงไว้ ที่บัดนี้ไม่ใช่เงาแทนใคร แต่คือลูที่เธอเลือกจากหัวใจจริงๆและทันทีทีแสงส่องผ่านหลังเธอ บางอย่างก็ปิดลงอย่างสงบ ทั้งความกลัว ความเจ็บ ความค้างคา ทั้งหมดสลายไปกับเงายามเช้า จบลงด้วยความอ่อนโยน ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสอีกครั้งในวัยชรา